Ford Ranger สองจุดสอง เป็นตัว เอ็กซ์ แอล Street เลยนะคะ ตัว Limited เลยค่ะตัวนี้ชุดแต่งครบจากโรงงาน รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน เท่านั้นค่ะลูกค้า เราขายในราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเบาๆแค่ หกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ไฟหน้านะคะ แบบ multi-reflector รมดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับ กระจังหน้าดำนะคะ เป็น piano black นะคะ สวยเลยนะคะลูกค้า มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างๆกันนะคะ รถคันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับล้อแต่งเป็นแม็กค่ะ ขอบ สิบแปด นะคะ ด้านข้างก็จะมีบอกไว้เรียบร้อยเลยค่ะ ตัว สองจุดสอง หก สปีดค่ะคันนี้ ตัวเครื่องนะคะ สองพันสองร้อย ค่ะลูกค้า หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้า มีโช้คเดิมมาให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูน็อตกันดีกว่า น็อตนะคะ ฝากระโปรงเราไม่เคยขันเลยค่ะ เดิมๆเลยนะคะ ซีลฝากระโปรงตัวนี้นะคะ แน่นๆเหมือนเดิมเลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูภายในกันดีกว่าค่ะ ภายในนะคะ จะเป็นโทนสีดำเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ แบบ multifunction พร้อมกับ Cruise Control นะคะ สามารถโทรเข้าโทรออกตรงนี้ได้เลยค่ะ ลูกค้ารับสาย ปรับเสียงเพลงตรงนี้ได้เลยค่ะ หน้าจอนะคะจะเป็น ดี วี ดี รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีด ตัวนี้มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี และสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ที่นั่งใหม่ๆเลยค่ะลูกค้า ซีลยังไม่แกะเลยนะคะเนี่ย ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีสติกเกอร์ตกแต่งรอบคันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ติดจากโรงงานเลยนะคะ มาค่ะ เรามาดูด้านหลังกัน นี่ค่ะ เรามาดูเม็ดอาร์ตกัน เม็ดอาร์ตนะคะ ยังอยู่ครบเดิมๆเลยค่ะลูกค้า ด้านหลังนะคะยังเหมือนเดิมนะคะไม่มีบุบเหมือนไม่ได้ขนของหนักหรือว่าใช้งานหนักๆมาเลยค่ะ รถทุกคันของบอยนะคะมีใบรับรองผ่านการตรวจโครงสร้างและเครื่องยนต์ สามร้อยสี่สิบสี่ จุด ฟรีรับประกันหลังการขาย สอง ปี สองหมื่น โล สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการ ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรีขัดสีเคลือบแก้ว ฟรีน้ำมันเต็มถัง ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เรามีบริการเซ็นถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านท่าน สนใจทักบ้านเขียวได้เลยค่ะ S I B O Y ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ